เดี๋ยว
เอาเหมือนเดิมเหมือนที่พวกเราเคยทำกันนะเดี๋ยวเราจะสอบเก็บคะแนนกัน เรื่องปฏิกิริยาเคมี เดี๋ยวผมก็จะแจกแบบทดสอบให้นักเรียนเหมือนเดิมนักเรียนดูว่าเลขที่ตรงนี้ตรงกับเลขที่นักเรียนไหมนะเลขที่นะ เวลาแล้วก็เวลาเราใช้มันจะมีพอมีคำถามขึ้นมานักเรียนก็ดูซิว่าคำตอบของนักเรียนน่ะคือข้อไหน มันจะมีให้เลือก A B C D ถ้านักเรียนคิดว่าข้อนี้ตอบ A นักเรียนก็ดู A นะแล้วก็ชูขึ้นให้เพื่อนสแกน ถ้าคิดว่าคำตอบข้อนี้ตอบ B นักเรียนก็ชู B ขึ้นแล้วก็ให้เพื่อนสแกน นะถ้าคิดว่าเป็น C นักเรียนก็ชู C ตั้งขึ้นแล้วก็ชูให้เพื่อนสแกนอย่างนี้นะ ทีนี้ คิว อาร์ code ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่ไม่เหมือนกันนักเรียนไม่ต้องพยายามลอกเพื่อนนะแล้วก็ตัว A B C D เนี่ยจางๆมันมองระยะไกลแทบไม่เห็นแทบแทบแยกไม่ออกว่าเป็น A B เป็น C D ไม่ต้องพยายามลอกเพื่อนแล้วก็เพื่อนเนี่ยไม่ต้องพยายามบอกเพื่อนโอเคไหมต่างคนต่างสอบของตัวเองโอเคนะ
ไป
เลขที่หนึ่ง
แล้วบอกแบบไม่ได้บอก
เลขที่หนึ่ง
เออก็ต้องแก
สอง อ่ะสองเอา อันนี้คุณเดินแจกดีกว่าไม่สับไม่วุ่นวายดีสองสาม อ่ะเตรียมตัว
แล้วหัวเราอะ
เริ่ม
โอเคโอเค
เห็นไหม เห็น ปฏิกิริยาเคมี ที่มีการถ่ายเทพลังงานให้กับสิ่งแวดล้อมเรียกว่าอะไร ถ่ายเทพลังงานให้สิ่งแวดล้อมมันเรียกว่าอะไร A ปฏิกิริยาดูดความร้อน B ปฏิกิริยาคายความร้อน C ปฏิกิริยาออกซิเดชัน D ปฏิกิริยาการเผาไหม้ อ้าว ถ้านักเรียนได้คำตอบตัวเองนักเรียนชูคำตอบตัวเองขึ้นมา
อะไร สิบเค
อ้าวชูคำตอบตัวเองขึ้นมา
ไปแล้วครับ ห้าสิบเจ็ด
สิบเจ็ดคนสิบแปดคน ครบไหม
ยินห้องนี้มีกี่ สิบเก้าแล้วอ่ะ
ครบเจ็ด อ่า คำตอบก็คือปฏิกิริยาเคมีคายความร้อนนั่นเอง
โอ้ย เป็นไงบอกแล้วบอกแล้ว
อะไรกันหมด
เอ ไม่ทำไมต้องผมดูก่อน
ข้อต่อไป เมื่อเกิดปฏิกิริยาการสเทิร์นระหว่างกรดกับเบสจะเกิดสารใด สเทิร์นก็คือการ เอากรดกับเบสมาผสมกัน มาทำปฏิกิริยากันเราเรียกว่าการสเทิร์นกรดกับเบส
กูรู้ละอันเนี้ยอันนี้กูรู้ละอันนี้กูรู้ละ
A เกลือกับแก๊ส B แก๊ส C เบสกับน้ำ D เกลือกับน้ำ
กูรู้กูรู้นี่กูรู้ แต่กูไม่ได้
ถ้านักเรียนมั่นใจแล้วชูคำตอบตัวเองขึ้นมา
แกที่คนแรกอะ
ดูด้วยนะว่าสแกนติดคำตอบของตัวเองหรือเปล่า
อีสาม
ถ้าติดบอกครูด้วยเอาใครติดแล้วเอาลงเลยใครติดแล้วเอาลงเลย
แกมันติดยัง
โอเคนะ
ใครอ่ะ
ข้อต่อไปคำตอบก็คือเกลือกับน้ำนั่นเอง
โอ้ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ดูสิ
วีสามอ่ะ กินเยอะอีโก้
อะไรเท่าไหร่กัน
กูได้ห้าข้อ สี่อ่ะเนาะ หกไม่สอง
คนที่ได้คะแนนมากสุดก็คือ
โอ้โห ไอโน่
เลขที่สี่นั่นเองเอาเลขที่สี่ยกมือ
เออ เขาดูเทปโก้โลตัส